ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
หลุดเฉย
ตายไปซะ ว้า ตายด้วย ซ้ายนะคุณน้องตัวซ้ายคุณน้อง สวยเพื่อน
แป๊บแป๊บกูกูไม่ได้ มืดกูหน่อย
มืดตายแล้วครับ
เสียเองครับ ไม่ใช่พี่มือนะ
เออ
จากหน้าซองจดหมายส่งไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเรา เขียนตัวบรรจงและให้เต็มบรรทัดว่าเธอไม่ละมีวันจะรักบนกระดาษที่เปียกน้ำตาว่าฉันผิดเองและไอเรื่องวันนั้นก็จดหมายในฉบับนี้เป็นตัวแทนโอ้
บีเหมือนเดิม
บางสางแพ้น้องวาลากองมันลงมาแล้วมันที่จาหน้าซอง
สองครับ
โยก
มึงไปนั่งหลับในห้องน้ำเปล่า
น่าจะว่ะคุณน้อง
มีเสียงโยนระเบิดนะ มันสโมกปิดทางเข้าอ่ะ
ปิดทางเข้าตัวเองเหรอ
เออ
What?
ผิดเหรอ หรือว่าแผนอะไร
ไม่รู้เลยว่ะ
มัน
save ป่ะ save เหรอ
ไม่ มันจะ save ได้ไง มันมันน่าจะรอแหละหรือมันสับหลอกในในหลอกในหลอก
ของอะนะ
ไม่มันอยู่นี่
มันฉีดมันฉีดสเปรย์
เออใช่มันพ่นสเปรย์
มันฉีดสเปรย์
มีมีเสียงเงี้ยอยู่นะ
สวยครับ
รอเหรอ
สวย yeah
นี่อ่ะ เจอพา
มีเดเซฟเหรอ
มา
ละมะลิงกะลิงกิ้งโกละโก
ตา
ละโก
โกเลยก็ตาคมตา
ชาเตอร์
เออเออซาบูซาบูเทอะ
สัมตะกะตงตะกะเต็งตะกะเข่งกิ้งโก
โอ้ shit
ไอ้เชี่ย
สวย โอ้โห
โอ้เปลี่ยน
คมสไปดาว
ทำไม สูงกว่านี้สูงกว่านี้ สูงกว่านี้ อ่านั่นแหละเฮ้ยสูงไป
โอ้พ่อบอกมาสามตัว
พร้อมกันเลย อุ้ยสวยเพื่อน
โอ้โหสวัสดีเพื่อน อ้าไปรับกระสุนเฉยเลย
Spike planted.
โอ้โหโอ้โห
เอาดิมอสอยู่ในไฮไลท์นะอยู่ในไฮไลท์นะอย่างเงี้ย โอ้
สวย
ย
เนี่ยพิมพ์สี่คนก็เอาเพื่อนกูไม่ลงอ่ะ
อ๋ออ๋อเสือหลุด กูก็ว่าหายไปไหนคนวะ
พิมพ์อะไรวะพิมพ์แล้วสี่คนก็เอาเพื่อนกูไม่ลงหรอก กูยิงเองไม่ได้กูบอกเพื่อนกูอ่ะ โอ้บี วิ่งบีวิ่งดีกว่า
Spike down B.
แล้วกูลืมไปกูมี shotgun
มันไม่รู้มันไม่รู้
หามืดแล้วไปหา
ไม่น่าเหลือไม่น่าเหลือ ไม่น่าเหลือ ยังไม่น่ามาหลบตัวนี้แล้ว
One
enemy remaining.
โอ้
บีว่ะ
มึงแน่ใจนะ
เออ
โอ้ ใส่เนาะ
โอ้ยตัวว่าร้อยยี่สิบ
ไอ้มืดเนียนติกูไปเล่นไก่มืดดีกว่า
ได้เพื่อนจะให้ทำอะไรบอกเลย
ขอแบบมันตีห้าได้ปะมืด มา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 
ไม่โดนแล้วเพื่อน
พี่โอ้โหหัวดิ้ง
มืดมามืดมามืดมา
ไม่ทันว่ะ sorry sorry
เอ้ยเดี๋ยวเว้ยมาดิเอ้ย
เลสแม่งมาดักนี่เฉยเลย
ผมครับกำลังเย่เลยอะ
อยู่บีเหรออยู่บีหมดแล้ว
ใช่ใช่อยู่นี่หมดเลย กันสวย
โอ้โหเดินตาเหลืองมาเลย
ตัวอะไรวะตาเหลืองเลน่า
เลน่าแม่งเดินตาเหลืองทะลุลูกกระสุนทะลุสโมกเข้ามา
ซีที
โอ้โหเวอร์
เวอร์จัดเลย
เวอร์จัดเลยเพื่อน
ไม่ไอ้เนี่ยสบายจัดเลย
เอามันไม่มาฝั่งนู้น ให้กูทำยังไงอะให้ผมทำยังไงแล้ว
มีวะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มาดิมาดิ
มาดิรอบนี้มากลับมา
โอ้เข้าแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาหมดแล้ว
โอเค
รู้รู้แล้วเตอร์รู้แล้ว
Spike planted.
อุ้ยโอ้โหห้าสี่มันสิงได้เช็คขวาก่อนปึ๊บ
โอ้โหเมาส์ติดคีย์บอร์ด เสียงเสียงบีครับเสียงบี
เตอร์ย้าย
จริงจังมันเอาจริงจัง
กูไปกูไป
ไก่ปู
มิดมิดตัวหนึ่งมิดตัวหนึ่ง
ล้อย้อยหยอกไว้เตอร์
โอ้โห
อ๋อ
ได้ปะได้ปะ น้องน้องคนที่เล่นด้วยเขาหลุดครับ ยาวเลย
One enemy remaining.
ครับ โอ้โห มองมันยิงไงก็โดนไปให้
ดี
ปึ๊บ
โอ้หรือเปล่า
เตอร์มาหากู
มาแล้วมาแล้วมาแล้
เตอร์เข้าซ้ายไปเตอร์เข้าซ้ายไปเร็ว
ว ตัวว่ามาแล้ว กูกูคมเนี่ย
ยิงไม่ตายบ้าจริง
แล้วก็ขวาแล้วก็ขวา
ผม
One enemy remaining.
สวยมาก
สวย
เก็บเก็บบอม
หมอสวยเพื่อน
เอามึงวัดปะล่ะกูบูทให้อะ
ไม่กูไม่วัดกูไม่มีศาสนา
นะครับนะครับเอาเลยครับ
ไล่ของมึงวะ
เฮ้ยที่ตัวดันเอมาวะ
ตัวเอง
นี่เล่นลิ้นเหรอ
ไปซะไปซะไปวางซะ เนี่ย เพื่อนเสือเจอเอ้ยเพื่อนสิง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปึ๊บ เจอไหมเจอ
ตัวอย่างตัวอย่าง
อุ้ยมันยิงเร็วจังอ่ะ
เชียบหายละหัวหน้าหมู่เราตาย
อืมช็อตกันเหรอช็อตกันเหรอ
ยิงอีกยิงอีกจะได้ไม่ชุบก็มาเก็บ op ที่ A ที บี ก่อน เสร็จปุ๊บเราย้ายย้ายไป A แล้วไปเก็บ op หน้า A
แล้วก็ย้าย
วิ่ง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 เลยวิ่งเลย
ก็ชุบแล้วก็ชุบมึงชุบมึงชุบมึงต่อ
ปืนด้วยถือปืนด้วย
มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
สวย
อุ้ย
ไปไปไปวิ่ง B วิ่ง B ไป
Last player standing.
ชื่อมันคมจริง
Spike down mid.
เกมแล้ววะ
มันยิงคุณจากตรงไหนอ่ะ
เออมิด
มิดมิด
กูไปเดินผ่านตรงนั้นแค่แบบว่ากูอยากเฟี้ยวอ่ะ
กูอยากเฟี้ยว เป็นไงล่ะเฟี้ยวเฟี้ยวจัดอะ
หรือจัด โอเคเอาดิ
อยู่ตัวนึงอยู่อยู่ตัวนึงตัวนึงเอ้ย
เฮ้ย คุณไหวคุณไหวคุณเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวเก็บ op เสร็จจ้ะแวะแวะกลางก่อนเผื่อมีคนแรก
แวะเอาเฟี้ยวนะแวะเอาเฟี้ยวหน่อย
เออแวะเก็บแต้ม
เอ๊แต่กูไม่เอาแล้วนะแบบมึงมึงเดินแล้ว
โน
เดี๋ยว
มีปืนตอบ
ไอ้มันเล่นออฟอ่ะ
นอนล็อกไหนนอนล็อกซ้ายปะผมล็อกขวานะ
ขวาตาเด
ค่อยๆนะล็อกซ้ายไป เล็งซ้ายไปเลยเพื่อน
ให้ผมแท็บปะล่ะ
แล้วแต่เลย คุณล็อกไหนคุณล็อกไหน
ออฟใช่ปะเตอร์
ขวาขวา
ผมขวาผมขวา
มิด
ค่อยไหลไปค่อยๆไหลไป
ตีมันปะ
มาแล้ว
กูไม่ได้วิ่งอ่ะ
น่าจะ
เอางี้ดีกว่า
มันละมันแล้วมันแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย ผมไม่เดินนะ
แป๊บแป๊บ
ไปเดิน
โอเมนมานะ
ไปไปแท็บไม่มีแล้ว
โอเมนโอเมนซีที
ดูแฟงดูแฟงด้วย
เดี๋ยวเพื่อนมาดูเพื่อนมาดู
โอ้โห
One enemy remaining.
โอ้ย
สวย
เชี่ยมีกูแค่มาแผ่นสไปร์อะนะ
When we go out there, someone dies.
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนหมอนมึงเอาเลยดูทรงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้เก็บ op B แล้วก็ไปเก็บ A รอบนี้เราจะไม่บวกนะกลางก็ไม่ต้องออก
ได้ได้ได้
ย้ายเลยย้ายเลยย้ายเลย
โอเคโอเคโอเคมาแค่นี้จริงๆมาแค่นี้จริง
ๆไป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 เก็บ op หน้า A ลูกนึง
แฟดเปิดนะแฟดเปิดนะ
ไปไปล็อกล็อกตรงนี้คนนึงล็อกนี้คนนึงไปเก็บ op
ล็อกล็อกล็อก
โอเค ไม่รู้สึกกูว่าแล้วมาหลังตัวหนึ่งได้ยินเสียงกระโดด
อ๋อฉี่หัวแตก
ไม่ไรเตอร์ได้ฟรีเตอร์ย่องไป
อุ้ยไม่น่าสนไม่น่าสนอยู่เฉยๆกูก็รอดอยู่แล้วอ่ะ
สองนาฬิกา
เว้ย
เตอร์
เอออะไรของกูเนี่ย อะไรวะ ไม่เมื่อกี้เอามึงเห็นเวลากูเล็งหัวปะล่ะเออแล้วมันมันขึ้นอย่างนั้นนะ
เอาไปหนึ่งติ๊กเอาไปหนึ่งติ๊ก เอาไปหนึ่งติ๊ก
ไอ้ ไอ้มึงใส่อะไรอ่ะมึงใส่ผ้าอะไรเนี่ย
กระโดดกระโดดกระโดด snap ตรงกลางดูให้คนหนึ่งเดี๋ยวว่ามันเล่น op ป่ะเดี๋ยวกูจะ ulti เดี๋ยวกู ulti วัดกับ op เลย
อ่าได้ได้ได้มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เอาไงอาจจะเอากล้องหรือว่าจะเอาตัว
เอาแค่
เสียได้เสียได้ครับแต่
เอาแค่เจอตำแหน่งมันนะ
เฮ้ยกูกลัวว่ะไอ้มอสกูกลัวกูกลัว
ไม่มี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 
เอาดูตรงกลางดูตรงกลาง
อย่างงี้แค่นี้แค่นี้พอแค่นี้พอ
มีโดนมามีโดนจากมีโดนจากไหนวะ
โดนไหมโดนไหม
เออ
โดน โดนครับครับครับ ขอบคุณครับ
ต้องโดนบ้างแหละ
โดนมันดีโดนมันดี
โคบกูด้วยโอ้ยโอ้
โอเมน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 
เนี่ยโซว่าร้อยสิบสี่
เชี่ยกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ไม่แล้วมันเอาแฟนทอมยิงไก่ด้วยมึงบ้าเหรอวะ
ขวานะ
โซว่าโลอ่ะ
กูได้กิน
เก็บออฟปะล่ะเก็บออฟแล้วล่ะแบบไปไหนก็ไป
ไม่ไปไหนก็ไปกูไปไหนก็ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วเพื่อนไปละ
มานะระวังนะระวังนะ
มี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 
ย่องย่องมาแผนใหม่อะย่องเอห้ามเสียงหลุดเลยนะ
เอากล้องเช็คปะ
ห้ามเสียงหลุดเลยใช่ปะ
กล้องกล้องนิ่งๆเลยเพื่อนติ๋งเอาแบบเอารอแบบคีนๆเลยไม่ต้องเปิด
ไม่เปิดเหรอโอเค
เช็คไม่เจอเช็คไม่เจอ
โอ้โห
โอ้
ฆ่ามันฆ่ามันแฟดแฟดแล้วฆ่ามัน
เปลี่ยนลูกกระสุนไวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้มึงเอากูไปเอามาดิ
เก่งลุมนี่หว่า ลุมนี่หว่าสี่ต่อห้า <laughs> พอเราชนะไอ้ควายสี่ต่อห้ากระจอกว่ะสู้ไม่ได้
เหี้ยจริง
เลน่ามาหลังเลน่ามาหลัง
<laughs> แล้วมาแล้วน่ามาหลัง
Last player standing.
กูเล่นดูแล้วเพื่อนกูขอโทษนะ
Match point.
Nowhere to run.
ขอฮิวขอฮิว
โอเมนอยู่เหมือนกัน ที่เดียวกัน
โอ้โอ้
ไปแล้วกูไปแล้ว
แรงมากมันถึงย้ายเลยเพื่อน
ลองซีที
save ไว้ save ไว้รอสิ่งมา
ปิดประตูได้ปิดประตูได้
มืดเดี๋ยวเดี๋ยวดันไปตรงที่มืดล็อกไว้อะดันไปเลย
ไปเลยใช่ปะตอนนี้เลยครับ
เช็คกลางก่อนเช็คกลางก่อนไปไปดันไปดันไปเอาขวาเอาขวาก่อนเดี๋ยวล็อกนี่ไว้
ไอพี่สิงห์ระวังเมนนะ
มาแล้วหน้ามืด
One enemy
เออ
remaining.
เอามันเอามันเออ
ว้าย
มาดิ
เอ้ยเราเอาออฟปะไม่เอาเหรอ
ไม่เอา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 
เอาของแม่งมันคนน้อย
เอางี้งี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาจุดกวนตีแบบ safe safe ดีกว่าแล้วถ้ากูตายมึงชุบนะ
เออ
นี่แผนนี้
ไม่ไม่ขอปืนหน่อย
เหมือนมีตัวมา ตรงเนี้ย
มีมีอยู่ market นะหน้าต่าง
ล็อก อยู่ล็อกอยู่
เลสเลสอยู่หน้าต่าง
มาครับมันออกมาครับมันก็แม่
ไม่น่ามีนะ
ไม่มีเหรอ
market มี
เตอร์เตอร์มึงห้ามตายมึงรอชุบกูนะ
เออ
เดี๋ยวไปเช็คฮะเราจะ
market อะมีแน่กูบอกเลย
มันถ่ายรูปมันถ่ายรูป
ไม่สนใจมาเตอร์รอเลยโอเคไปเตอร์เออ
เตอร์มันอยากได้ฮิวอ่ะ
คุณแข่งใจไว้คุณแข่งใจไว้
เออ
เอ้ยเฮ้ยเอ้ยติดกันทำไม
Last player standing.
ไอ้อะไรมึงเนี่ย
ขวา
ตัวนึง
มือกูสั่นว่ะนั่น sorry นะ
ได้
มือ relax มือ relax แง้มแง้มยิง trap ยิง trap ก่อนได้ แง้มเลยแง้มเลยยิงแถบได้ไม่แง้มทางซ้าย
Ten seconds left.
ไปแฟน
ขวาล็อกขวาเลย
วะ
โอ้โห
เอ้
แม่งเห็นมันโดนหัว
ย
Defenders win.
เก่ง จี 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 เก่งเกินเกินกว่าอ้าไอ้หนูพ่อไง ฮัลโหล ฮะจบแล้วแต่จะจะเล่นอีกตาหนึ่ง
ไอ้เตยอยากแก้
เออเล่นอีกตาหนึ่งแค่นี้แหละจะเล่นอีกตาหนึ่ง เออกูมาอย่างเท่เลยตาเมื่อกี้
เฮ้ยเปลี่ยนชื่ออะไรดีกูกำลังคิดอยู่เว้ยว่ากูจะใช้เบอร์กามอสหรือกูจะใช้พาซิวาลดิแต่พาซิวาลแม่งโหลอะนึกออกปะ
มึงก็ตั้งชื่ออะไรวะ
ภาษีวะ
พระศิวะอะไรเนี่ย
หนักเลยพาซิวา
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระป๋อมเคซี่
กระป๋อง
โอ้ยมืดขอหนึ่งชื่อคิดมา
ไอ้นั่นไงภาษีวะไงไม่ไม่ไม่ได้เหรอ
ขอแบบไวด้วย อ๋อพาซิวาอันนี้คือคิดแล้ว
คิดแล้วโอ้โหผ่านกระบวนการคิดอย่างดี
อันนี้คือผ่านการกลั่นกรองมาแล้ว
เพอร์ซิวาลภาษีวะฮะเวอร์ชันไทย
เตอร์ขอหนึ่งชื่อมาขอรวดเร็ว
ฮะ มึงมึงไม่เอากายแก้วไปด้วยไรเฮีย
เตอร์เร็วๆขอหนึ่งชื่อแบบรวดเร็ว
อะไรวะหนึ่งชื่อแบบเร็วๆ The Snake อะ
โอ้ยกูเพิ่งเคยได้มั้งเหรอ
The Snake โคตรเฟี้ยวเลยมอนเอาจริง
นี่นี่ถามถามถามแชทมือดีกว่า
เออ
ขอขอคนละหนึ่งชื่อตั้งชื่อให้เบอร์กามอสหรือมันเป็นเพราะโปรไฟล์วะลองเปลี่ยนโปรไฟล์ดูดีกว่า เขาบอกว่าอันเดิมดีแล้วเอมอส
พี่ยังเล่นกันอยู่ปะเนี่ย
ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่ใช่ไหมต้องซื้อเซ็ต
ถ้าอันเดิมดีแล้วจะได้เปลี่ยนแค
ซื้อ ซื้อให่ม่ก็เยอะ
ตัวตัว ไอ สาม เป็น B ไงไม่งั้นมัน search ยากไป
แต่จริงพาสิวะกูก็ work นะอันเนี้ยไม่หมายถึงชื่อชื่อเนี่ยดีแล้วก็ภาษาไทยก็แบบว่าเรียกเป็นพาสิวะแทนอะเปียวนุ้ยเฮียพาสิวะพา
มืดแบบกำ
เนี่ยมีคนบอกเดินเนี่ย
เนี่ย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 ช่องช่องแชทบอกว่า The Snake อะ
เออ
เนี่ยช่องแชทช่องแชทบอก
เตอร์โตแล้วเตอร์
The Snake
ต้องเอาไหมต้องเอาไหม
เตอร์โตแล้ว
ทำไม ไอ้เหี้ยช่องแชทเขาบอกว่า The Snake
เออมึงเปลี่ยนเด็ก
มันเปลี่ยนตรงไหนก่อนกูยังไม่รู้เลยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนยังไง
เดี๋ยวกูส่งลิงก์ให้เปลี่ยนให้แล้วมึงต้องเปลี่ยนนะ
อ่ากูเปลี่ยนนะ
อ่าเตอร์เตอร์นี่นี่นี่อ่ะ
เขาไปขอร้องอย่า
กูส่งส่งส่งในดิสเตอร์
เฮียมึงไม่เปลี่ยนกับกูว่า
กูเปลี่ยนนี่ไงกูกำลังคิดชื่ออยู่เฮีย
เดอะสเน็กหนึ่งเดอะสเน็กสองอ่ะ
เออเดี๋ยว
พี่ตั้งแก๊งกันเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไอ้บอลมันอยากได้ชื่อใหม่ความรู้มันอะ
เออไอ้ตั้งตั้งตั้งชื่อนี่ชื่อนี่มอส อะไรไม่ใช่งูเขียวธรรมดานะงูเขียวเข้ม
ไอเตอร์ งูเขียวหางกระดิ่ง
Green Snake หาง tail กระดิ่ง
เบลเทลเบล
เทลดิ้งดิ้ง
อ่ากูเปลี่ยนกูเปลี่ยนนะ
เทลดิ้งดิ้ง
ถามจริงเหรอ
The Snake Bell อะ
เฮ้ยทำเป็นเล่นนะรอเดือนนึงนะกว่าจะเปลี่ยนได้อ่ะ
เออนะ
มึงรอเดือนนึงเลยนะ
ไอ้ไม่ได้
สรุป The Snake มันใช้ไม่ได้เหรอครับแต่
เอ้ย ไม่มันมันมันคือเต้ยอยากตั้ง The Green Snake Tail อ่ะแบบ The Green Snake Bell Tail อ่ะแต่มันไม่ได้อะ
อ๋อ แล้วมันยาวเกินนะ
<laughs> กูกูตั้งอันนี้ดีกว่าคินนี่คูแมนนะเคยดูเปล่าที่มันชอบกินข้าวหน้าเนื้อมาก
ปลาทองมีเขาอ่ะ
เอานะกูเปลี่ยนแล้วนะต่อจากนี้จะไม่มีแล้วนะครับอาเติร์กอาตินะครับ คินนี่คูแมนซาก้าครับ เรียกผมได้ชื่อใหม่ด้วย
โอ้ชื่อโคตรยาว
อินี่ อินี่คูแมน
<laughs>
ช่วยด้วยอะคือกูเปลี่ยนอะเตอร์ กูไม่ได้เปลี่ยนแค่ชื่อไอดีไงที่กูเปลี่ยนหมดเลยทุกแพลตฟอร์มอะมึงเข้าใจปะ
อะไร ไม่แล้วมึงจะไอ้มึงมึงแค่มึงจะไม่ได้เปลี่ยนมึงแค่เปลี่ยนแค่ในเกมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เปลี่ยนแล้วกูใช้ยาว
อ๋อมาอยากได้ชื่อใช้ยาวอ่ะ
นี่กูอยากได้ชื่อที่มันเข้าถึงง่ายๆอ่ะเพื่อน
มึงอยากได้ชื่อใช้ยาวแต่มึงถามกูให้คิดเร็วๆนะ
<laughs>
What
ชื่อ
ถ้าใครมีไอเดียตั้งชื่อที่ดีนะครับคอมเมนต์บอกเราทีนะครับก่อนที่มันจะไปใช้ The Snake